ที่ต้อง ใช่ที่ทุกๆ1 วินาทีเราจะโตขึ้นด้วยอายุ มากกว่าตอนนี้ เอ้ยที่มันชุดลูกเสือของพี่คนนั้นนี่นาที่ผมเคยติดตามเนี่ย ใช่เลย ใช่เลย ไม่ใช่เลยใช่เลยใช่เลย เนี่ยผมรู้คนนี้ นี่อะไรอ่ะตั้มพิมพ์ โอ้โห เดี๋ยวค่อยเล่นดู อะไร อะไรอ่ะ เอียดตัวเล็กมากเลยความเป็นจริงผมอายุ นี่9 ขวบแต่นี่จะ10เพราะว่า กดนั่งหน่อย กดแล้วมันได้อะไรอ่ะ อ๋อได้จะหา มันก็รับอันนี้ อะไรอ่ะ ก็ โอ้โหมีแค่หนึ่งเอง ขอนั่งหน่อย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆเป็นราง โอ้ นั่งรถไฟ อือหือ เล่นสนามเด็กเล่นก็ได้อยู่วะ ผมยังไม่แก่ตายทีนะยังเล่นทันอยู่โอ๊ย มาเป็นเงาะนะ ผมขนาดยังไม่แก่ก็เล่นได้ แต่แก่ก็เล่นได้แต่อยากจะหนักไปหน่อย รู้สึกมันเริ่มเดินอืดขึ้นแล้ว อันเนาะ หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว <laughs> สไลเดอร์เสียเอ๊ะ โอ้โหลุงเก็บหน้า รู้สึกมันเดินช้าขึ้นแฮะ นี่มันเดินช้าขึ้นไหมหรือว่าคิดไปเอง เฮ้ย นี่เดินช้าขึ้นจริงนะนี่ ไม่ได้รอนะเดินช้าขึ้นจริงเอ้า ขาหักพิการละ เดี๋ยวมันเดินช้าขึ้นเอ้ยอายุ100ยังไม่ตุยอีกอ่ะ เดี๋ยว ตอนนี้ผมกลายเป็นผู้เฒ่าผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว นี่ เดี๋ยว อะไรอะ ออฟฟี่เหรอ เดี๋ยวนะ ผมขอแคปหน้าจอเป็นทำเป็นปกคลิปก่อน เอาไว้ถ่ายเป็นปกคลิป ชุบคนแก่เล่นออบบี้ อายุ140เล่นออบบี้ไม่รู้ตายก็ยัง เนี่ยคนแก่ไม่เฟี้ยวนะ ถามจริงคนแก่ใส่หน้ากากเพื่อ มันได้อะไรแบบนี้คนแก่ใส่หน้ากาก จุ๊บจุ๊บ <laughs> แก่ตาย ตอนนี้อายุเข้า80หวัดดีคุณยาย นี่คุณปู่เอง เดี๋ยวแกเป็นสัตว์ประหลาดก่อน <laughs> โอ้โห เป็นสัตว์ประหลาดเลยนะ คือแบบ แก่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  แก่ไม่แก่ไงละ โอ้ยตายไหมวะ กลัวตกอ่ะโอ้ย กลายเป็นอะไร กลายเป็นอะไรวะทุกคน กลับสัตว์ประหลาดแล้ว โอ้โนสัตว์ประหลาด เป็นสัตว์ประหลาด กลายเป็นสัตว์ประหลาด หัวดูแล้วไม่ใช่คนอย่างแน่ โอ้โหสูง อีกกี่ขั้นเนี่ย กลับเป็นสัตว์ประหลาดแล้ว เฮ้ยอะไรหมุนหมุนอ๋อ ต้องกระโดดให้ทันตอนหมุนแน่เลยนั้น นี่อายุ239แล้วนะ นี่เป็นความจริงน่าจะตายกันหมดแล้วเนี่ย อายุอย่างเยอะกันแบบนี้ เอ้ยไม่ต้องเดินก็ได้ละ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ไม้ละ เอ้าตกแค่ถึงนะ นี่คืออายุ แค่นี้เอง โอ๊ย ต้องใช้ที่นั่นแหละ ต้องใช้ที่พยุงเลย อย่างโหดไม่ต้องใช้ที่พยุง นี่เลยขึ้นไป ไม่นอนรับถ้วยรางวัล โอ้ เขาก็น่าจะเหมือนเราแหละแต่แค่ สงสัยเขาเป็น ลูกเสือเก่ามั้ง <laughs> อายุนายก็เท่านั้นเองแหละ น้องสัตว์ประหลาดอะไม่เท่าเราหรอกกลายเป็นซาตานอยู่แล้วเนี่ย จำได้ไหมที่ตอนนั้นเขากดปุ่ม เรามากดมั่งโอ้เรียกมันลดนี่หว่า แต่ทำจริงเพื่อ ได้รางวัลเหรอ อะไรอ่ะ เข้าได้เอ๊ะ ว่าฉันตาเก๋แล้วเนี่ยจะให้เล่น อันเนาะ เขาด้วย ตายุบล้าน ทำแบบนี้ได้ไหม ระยะ โอ้โห พูดอะไรวะ เขา800เลยเหรอ <laughs> อะไรอ่ะ นะ ฝั่งนู้นไม่อะไร ไม่รู้ไปเลยไปไปไป ไม่คนอายุต่ำสุดต้องอยู่ตรงนี้คนอายุมากสุดต้องไปเสียสละ กูกับมึงยังไม่เท่ากันเลย ก็ตก อู้มันได้ถ้วยรางวัล เต็งเต็งเต็ง เต็งเต็งโอเค ก็ ปิดประตู วิ A E I O U ก็มา ขึ้นไปก่อน ที่จำได้น่าจะเป็นซ้าย3ขวา2นะ ลองดูซ้าย3ขวา2ซ้าย3ขวา2 1 2อ้าว เอียงซ้าย3ขวา2โอ้จะแก่ตายอยู่นะ ไปเล่น A E I O U ดีกว่า Squid Game แต่ พูดอะไรไม่เข้าใจในเกม นี่แก่จนมีปีกแล้วเนี่ยโอ้ ต้องชนะ10 ครั้งเพื่อเล่น อันนี้ก็อาจจะ ไหวไหมวะ อุ๊ย อายุเราจะกลายเป็นควายอยู่แล้วเนี่ยพอดี ให้แก่ เดี๋ยวถ้าอายุถึง500จะปิดคลิปนะเพราะว่าเดี๋ยวมันยาวเกิน เดี๋ยวให้มันมี ไม่น่าพูดมาก เดี๋ยวถ้าอายุถึง500ค่อยปิดคลิปนะ เพราะว่า ตอนนี้ ถ้าได้ เอ๊ะ ถ้าตอนโตอาจจะมีคอมนะ อาจจะได้ใช้คอมอัด ดูแล้วไม่น่าถึงตอนโตถึงวันสิ้นโลกก่อนเนี่ย อู้ถึง500แล้วเดี๋ยวแถมไม่ถึงข้างบนก่อน อุ้ยตกกับที่เดิมอ่ะ เป็นว่าอย่าดีกว่าเดี๋ยวค่อยขึ้นไป ดูแล้วน่าจะไม่รอดเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ bye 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 นะครับทุกคน bye bye